สวัสดีค่ะทุกคนโมนะคะ ก็กลับมาที่ Channel Mo กันอีกแล้วนะคะ วันนี้โมจะเอาปืนอะไรมารีวิวนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ปืนที่โมนำมารีวิววันนี้นะคะ ก็คือตัว CZ หรือ CC 75 SP01 Shadow นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า Shadow 1 นั่นเองนะคะ ที่เรียก Shadow 1 เนื่องจากว่ารุ่นถัดมาที่ออกมาเนี่ยก็คือตัว Shadow 2 นั่นเอง เขาก็เลยเรียกกลับมาที่รุ่นนี้ว่าเป็นรุ่น Shadow 1 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติขนาด 9 มม. นะคะ เป็นปืนที่นิยมใช้ในการแข่งขันกีฬา IDPA IPSC นะคะ เนื่องจากว่า recoil ต่ำนะคะ ปืนยิงได้นิ่ง มีความแม่นยำสูงนะคะ แล้วก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ปืนนี้เป็นที่รู้จักขึ้นมานะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่ลพบุรีนะคะ ที่คนร้ายเนี่ยใช้ปืนชนิดนี้นะคะ ในการก่อเหตุนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องเนี่ยเราได้อะไรกันมาบ้างนะคะ เริ่มจากในนี้เลยนะคะ ก็จะมีตัวคู่มือนะคะ มาให้ CZ Shadow มีรูปเปรียบเทียบรุ่น Shadow 1 Shadow 2 ด้วย แล้วก็มีสายล็อกมาให้นะคะ มีหกเหลี่ยม แล้วก็ชุดแปรงล้างนะคะ แมกกาซีนเขาให้มาทั้งหมด 3 อัน 1 2 แล้วก็ในตัวปืนอีกเป็น 3 นะคะ เป็นแมกกาซีนบรรจุกระสุน 18 นัดนะคะ นี่ เป็นสีดำทั้งอันเลยนะคะ ลิ้นแม็กก็สีดำ ก็มาดูตัวปืนกันนะคะ เดี๋ยวโมเคลียร์ปืนก่อนค่ะปืนเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มาดูงานกันนะคะ ตัวนี้ถ้าเทียบกับ Shadow 2 เนี่ย งานจะยังไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ศูนย์หน้าก็จะเป็นศูนย์หน้า fiber optic นะคะ มีการทำลายยาวบนสไลด์เพื่อลดแสงสะท้อนนะคะ ศูนย์หลังก็จะเป็นศูนย์หลังธรรมดา เล็งได้ชัดเจนเลยนะคะ ลำกล้องขนาด 4.6 นิ้วนะคะ งานแกะลายก็จะมีการแกะลาย checker นะคะ 2 ที่ แล้วก็ลาย CZ 75 SP01 Shadow นะคะ ผลิตที่ประเทศเช็กรีพับบิกนะคะ แน่นอน ดูด้านนี้บ้าง ก็ checker ก็จะมี2ที่นะคะ ทั้ง2ด้าน บางคนก็บอกว่าเฮ้ย CZ มันเนี่ยทำลายอย่างนี้แต่ว่ามันขึ้นลำค่อนข้างยากนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ เนื่องด้วยว่า CZ มันจะเป็นโครงหุ้มสไลด์ ก็คือตัวส่วนสไลด์เนี่ยมันก็จะแคบๆหน่อยนะคะ แต่ว่า โมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็เขาให้มาจากโรงงานเลยนะคะ ก็คือตัวเซฟปีกกว้างตัวนี้นะ นี่นะคะ สะดวกมาก มี2ฝั่งเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ตัวปลดสไลด์นะคะ มีฝั่งเดียว ถ้าใครที่ถนัดสายเนี่ยก็จะลำบากนิดนึง ตรงโครงปืนนะคะ ด้านล่างทำรางมาให้สำหรับติดไฟฉายได้เลย คอปืนมีเว้า อันนี้น่าจะเว้าไม่เท่า Shadow 2 นะคะ เดี๋ยวโมทำคลิปเปรียบเทียบ Shadow 1 กับ Shadow 2 ให้ดูเลยข้อแตกต่างนะคะ ก็มีเว้าลงมาก็คือทำให้กิบปืนได้แน่นนะคะ แล้วก็นี่มีการแกะ checker นะคะ ตรงด้ามปืนอันนี้เป็นยาง มีตรงนี้นะคะ แกะลาย แล้วก็ด้านหลัง ปุ่มปลดแม็กก็อันใหญ่ คือ CZ งานจะไม่ค่อยเนียบมาก เพราะว่าเขาผลิตออกมาเพื่อให้คุณตำรวจใช้นะคะ ตามรุ่นเลย SP เนี่ยก็คือ Steel Police นะคะ ก็ผลิตออกมาให้ตำรวจใช้งาน ก็เลยไม่จำเป็นต้องมีความปราณีตมากค่ะ เน้นการใช้งานทนทาน ค่ะ น้ำหนักปืนเดี๋ยวโมจะชั่งตอนหลัง เพราะว่าปืนอันนี้เป็นเหล็กนะคะ ทั้งโครงปืนแล้วก็สไลด์เลยนะ เป็นเหล็กพ่นสีดำนะคะ ดูแลรักษา นิดนึงนะคะ จะยากกว่าการใช้ปืนตัวพวกโพลิเมอร์ เดี๋ยวมาดูน้ำหนักไกกันนะคะ น้ำหนักไกเนี่ย ถ้า double เนี่ยผมว่าน่าจะเกือบ10ได้เลยนะคะ 10 ปอนด์ได้เลย เดี๋ยวมาลองยิงให้ดูนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวลองดูอีกรอบนะคะ ไก double หนักอยู่นะคะ แต่พอเป็นไกซิงเกิลนะคะ ไกซิงเกิลเนี่ยระยะเดินไกจะโหวงโหวงมากเลย ตัวนี้เป็นสิ่งที่โมไม่ชอบเลยนะคะ โหวงโหวงมากเลย แต่พอถึงจุดที่ต้องทิ้งน้ำหนักนะคะ ก็ประมาณน่าจะ3ไม่เกิน4ปอนด์เลยนะคะ เบามากสำหรับไกซิงเกิลตรงนี้ จะติดแค่ที่ระยะเดินไก นี่นะคะ ดูอีกรอบเลย นะเดี๋ยวจะจังหวะ reset ไกนะคะ ก็ แค่นี้ นะคะ รีเซ็ตไกอีกรอบนะคะ ก็คือตรงรีเซ็ตไกเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็ นี่ก็คือภาพรวมคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวโมจะมาทำเปรียบเทียบของ Shadow 1 กับ Shadow 2 อีกคลิปหนึ่งนะคะ ถอดให้ดูด้านในเลยเรื่องงานนะคะ แล้วก็ข้อดีข้อเสียที่เพิ่มขึ้นมานะคะ เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักกันค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 1.08 นะคะ โลหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเราใส่แมกกาซีนลงไป ประมาณ 1.173 นะคะ ถ้าบรรจุกระสุนเต็ม 18 นัด ก็น่าจะเพิ่มอีกประมาณ 100 กรัมนะคะ ก็ประมาณ 1.2 โล ในขณะที่ Shadow 2 เนี่ยก็ประมาณโลครึ่งไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามโมด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ